โอ้โห โอ้โห ว้าว เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ กล้องติดรถยนต์ทรงกระจกรุ่นใหม่จากแบรนด์ Dengo กับโปรโมชั่นที่แบรนด์ไหนก็ให้คุณไม่ได้ ที่ซื้อหนึ่งแถมให้ถึง แปด รายการ ในราคาเพียงหลักร้อย ซื้อแค่หนึ่งแถมให้ถึง แปด แบบเน้นๆ Dengo Perfection กล้องติดรถยนต์ทรงกระจกรุ่นนี้ อัปเกรดมาจากรุ่นที่ขายดีที่สุดจากแบรนด์ Dengo ให้ความคมชัดถึงระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ดีไซน์สวยหน้าจอบางกว่าเดิมถึง สาม เท่า อัปเกรดหน้าจอเป็นกระจกแบบตัดแสง ลดอาการสะท้อนช่วยถนอมสายตา บันทึกได้ สอง กล้องหน้าหลัง และเพิ่มความสว่างให้ถึง สอง เท่า Dengo Perfection รุ่นใหม่นี้ให้ไฟล์ภาพความละเอียดสูงถึง Full เอช ดี ภาพสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เห็นป้ายทะเบียนแบบชัดแจ๋ว มีแค่แบรนด์ Dengo ที่ให้กล้องติดรถยนต์ถึง สอง กล้องหน้าหลังในราคาแค่หลักร้อย กล้องหน้าให้มุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ปรับทิศทางได้เก็บถนนได้ครบ สี่ เลน เมื่อเทียบกับกล้องทั่วไป มุมมองกว้าง ชัด สว่างกว่าถึง สอง เท่า ช่วยการขับขี่มั่นใจอย่างแน่นอน กล้องหลังกันน้ำมาพร้อมไฟ แอล อี ดี สี่ ดวงของตัวเอง สว่างไม่ง้อใครในเวลากลางคืน และกล้องรุ่นนี้ยังสามารถต่อเป็นกล้องถอยหลังได้อีกด้วย มาพร้อมกับดีไซน์ทรงกระจกรูปแบบใหม่ Dengo เลือกใช้เป็นกระจกแบบตัดแสงคุณภาพสูง ลดการสะท้อน ช่วยป้องกันการทำร้ายสายตา เมื่อเทียบกับกล้องรุ่นทั่วไป จะเห็นว่ากระจกจะไม่ใส มีสีที่ติดฟ้า เมื่อมองแล้วจะปวดตา อีกทั้งจอยังอยู่ทางด้านขวา มองแล้วจะเห็นภาพไม่ชัด แต่ Dengo Perfection จัดวางหน้าจอขนาดใหญ่ถึง สามจุดห้า นิ้วไว้ทางด้านซ้าย ทำให้มองเห็นง่าย ภาพคมชัดไม่หลอกตาเหมือนกล้องทั่วไป สามารถมองได้สบายตาอย่างชัดเจน อีกทั้งยังช่วยเพิ่มมุมมองให้เห็นชัด กว้างถึง หก เลนอีกด้วย อีกความน่าสนใจของกล้องรุ่นนี้ก็คือ ตัวกล้องติดรถยนต์ทรงกระจกดีไซน์แบบใหม่ ให้ความบางกว่าเดิมถึง สาม เท่า มีน้ำหนักเบา เมื่อติดตั้งไปแล้ว เรียบเนียนไปกับกระจกเดิม เหมือนไม่ได้ติดตั้งกล้องไว้เลยทีเดียว
Okay.
ไม่กดทับกระจกเดิม ไม่ทำให้คอกระจกเสียหายอย่างแน่นอนค่ะ กล้องตัวนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความชัดและดีไซน์สวย แต่ยังอัดแน่นด้วยฟังก์ชันแบบจัดเต็ม อย่าง G Sensor ที่กล้องจะบันทึกอัตโนมัติ เมื่อเกิดการสั่นสะเทือนจากเหตุไม่คาดฝัน Parking Mode บันทึกอัตโนมัติขณะจอดรถ Motion Detection ตรวจจับความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ Loop Recording ฟังก์ชันบันทึกวนซ้ำ ซึ่งทั้ง สี่ ฟังก์ชันนี้ทำงานร่วมกันนะคะ สมมุติว่าเราจอดรถเอาไว้ พอเกิดอะไรขึ้น กล้องก็จะติดเอง และบันทึกอัตโนมัติ แต่ถ้าไม่มีอะไร เขาก็จะบันทึกวนซ้ำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องถอดเปลี่ยนเมม สะดวกต่อการใช้งานมากมาย และที่สำคัญนะคะ กล้อง Dengo เป็นแบรนด์ที่ทำกล้องเพื่อคนไทย จุดเด่นหลักเลยก็คือเมนูภาษาไทย ออกแบบมาให้คนไทยใช้งานง่าย รับประกันศูนย์ไทยถึง หนึ่ง ปีเต็ม พร้อมด้วยทีมบริการหลังการขายเต็มรูปแบบ มั่นใจในคุณภาพสินค้าด้วยรางวัลยอดเยี่ยมมากมาย Dengo Perfection คือกล้องติดรถยนต์ทรงกระจกรุ่นใหม่ ที่ให้ภาพความละเอียดคมชัด รวมทุกฟังก์ชันที่กล้องติดรถยนต์ต้องมี เข้ากับดีไซน์ที่สวยงาม เบาบางได้อย่างลงตัว วางจำหน่ายแล้วในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เรา เราขายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แพงไหม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกที่สั่งซื้อผ่านคลิปนี้ รับไปเลยของแถมทั้งหมด แปด อย่าง มูลค่ารวมมากกว่า สองพัน บาท รับทั้งหมดนี้ไปเลยแบบจัดเต็ม ซื้อกล้องติดรถยนต์วันนี้ในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลยไอเทมสำหรับคนรักรถอีก แปด ชิ้นได้แก่ ครีมขัดลบรอย ใช้ขัดรอยขีดขูดสีรถยนต์ ครีมล้างรถอเนกประสงค์ ฟองน้ำสีเหลืองไว้ล้างรถ ผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างดี ที่วางโทรศัพท์มือถือ ที่จุดบุหรี่สามหัว กระเป๋า crossbody ไว้ใส่ของทั้งหมดนี้ กล้องหลังสายยาว ห้า เมตร ใช้ได้ทั้งรถกระบะและรถเก๋ง ทั้งหมดนี้ในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อหนึ่งได้ถึง แปด เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย สั่งด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัด